สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arthittaya มณีกัน ชื่อเล่นพลอย ชั้นม หกทับสาม เลขที่ สามสิบสี่ โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี อาหารที่ชอบ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้มยำกุ้ง ชอบสีชมพู ชอบกินนมชมพู เวลาว่างก็จะอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ดูทีวีค่ะ อยากจะศึกษาต่อในคณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มหิดลค่ะ ขอบคุณค่ะ